โรงเรียนจิรศาสตร์วิทยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตรวจเชิงรุกนักเรียนพร้อมเปิดเรียน ON-SITE ภาคเรียนที่ 2 ที่โรงเรียนจิรศาสตร์วิทยาอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดร.สุทธาทิพย์ชัยรัตนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนจิรศาสตร์วิทยาได้กล่าวว่า โรงเรียนจิรศาสตร์วิทยาเตรียมเปิดภาคเรียนที่ 2 ปี 2564 แบบ ON-SITE ตามที่คณะกรรมการโรคติดต่อได้อนุมัติให้เปิดเรียนได้ โดยมีการปฏิบัติตามมาตรการนะคะ 7 มาตรการด้วยกันสำหรับสถานศึกษา โดยทางโรงเรียนจะเปิดการเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 และมัธยมศึกษา โดยจัดการเรียนจำกัดไม่เกิน 25 คนต่อห้องเรียน และนักเรียนต้องได้รับวัคซีน 2 เข็มแล้วค่ะ โดยทางโรงเรียนได้ดำเนินการตรวจคัดกรองเชิงรุกด้วยวิธี ATK ให้กับนักเรียน และมีการออกบัตรเข้ารับการตรวจ ซึ่งนักเรียนจะต้องนำมาแสดงในวันที่มาเรียน และตลอดระยะเวลาที่เข้าเรียนนะคะ โดยจะต้องสวมหน้ากากอนามัยค่ะ เว้นระยะห่าง ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์อยู่เสมอ โดยมีครูดูแลอย่างใกล้ชิด ทางด้านของนายกเทศมนตรีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา ก็ได้มีการจัดส่งเจ้าหน้าที่นะคะ มาทำความสะอาดพร้อมพ่นยาฆ่าเชื้อตามห้องเรียน รถนักเรียนรวมถึงจุดสัมผัสต่างๆค่ะ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักเรียนผู้ปกครองทางนี้ทางโรงเรียนได้วางแผนเผชิญเหตุนะคะ ร่วมกับทางเทศบาล ซึ่งทางเทศบาลมีการเตรียมความพร้อมในด้านของรถฉุกเฉิน รวมถึงศูนย์พักพิง และส่งตรวจหาเชื้อแบบ RT-PCR ค่ะ